สวัสดีครับ อยู่กับช่องวัยรุ่นฟาร์ม ชาแนล
เออแป๊บนึง
วันนี้ผมสิมาพาไปเล่นน้ำที่ทุ่งนาครับ ไปกันเลย
สวัสดีครับหน่อย
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำน้ำให้ดู สวัสดีครับ
นู่นไปเร็ว
เอ้ยเอ้ย ช่วย เอ้ย เดี๋ยวผมจะลอยไปให้ดูนะ
มาค่ะ
มาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
บรรยากาศเล่นน้ำหลังบ้าน
จุ๊บอ่ะ
น้ำในทุ่งนานะคะ เล่นน้ำในทุ่งนา กับ กับน้องหยัง
เดี๋ยว
กับน้องเดีย
ครูหาย
<laughs>
เอา เอาเอา เอาครูซื้อด้วยครับตัว
เดี๋ยวสิพา พา ชมบรรยากาศ
เล่นไหมครับทุกคน
บรรยากาศทุ่งนา
ไอ้
กับน้องเดีย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันลอยได้พี่ดวง
อืม
เดี๋ยวลอยได้
หนาวครับ หนาวค่ะ
เฮ้ยตัวจับกล่องให้หน่อยดิ
หนาวจนมือสั่นเลยค่ะ
อะ <laughs>
เดี๋ยวนั่งข้างบนนี่ นั่งได้ไหม
ไม่ไปอะทุกคน ไม่ไป
<laughs>
เอาไปไปเร็ว ไปเร็ว เออ เอากูจุดที่รักมา ออกมาแล้ว
หนาวค่ะ หนาวแห้ง
ช่วย
หนาวจนสั่นหมด <laughs> จับกล่องมือสั่น
เฮ้ยเอากล่องเลย กล่อง กล่อง นี่ฮะรู้ว่าอันนี้เป็นกระติกนะฮะ
ฮะ ออกไปหมดแล้ว ออกแต่เมื่อคืนนี่แล้ว
ตัว นี่จะกระโดดผ่าน นี่จะรอดผ่าน อันนี้คือชูชีพเหรอ ชูชีพ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว ชูชีพเนี่ย
<laughs> สนุกสนานค่ะ เล่นน้ำ
ไป
กับบรรยากาศ
ไปแล้ว
บรรยากาศน้องเดียเล่นน้ำ
เฮ้ย ฮะ เอางวมาเล็ดด้วยดิ ไปจ้วงหน้าทางไป
นี่ก็เป็น สระหลังบ้านแล้วก็เป็นคอกวัวนะคะ น้ำ ท่วมหมด ท่วมสระท่วม ทุ่งนา ท่วมสระท่วมทุ่งนาหมดเลยนะคะ
ฮัลโหล
กับ น้องดำ
ไอ้โชค
<laughs> อ้าวน้องโชค บรรยากาศ เล่นน้ำ
ไอ้ตัวทำไมน้ำเขาอ่ะ คือน้ำอะไรอ่ะ
เทน้ำออก
ไม่น้ำเขา
เทน้ำออก เออ
เกือบไปแล้วทุกคน ลัคกี้เควิล
เอาบอกดู
ว่า
วันนี้เรา เรามา
เฮ้ยเอาโฟมมาก่อนโฟมโฟมลอยไปแล้ว
เดี๋ยวบอกก่อน บอกก่อนวันนี้เรามาทำอะไร
มาเล่นน้ำกันนะครับ เทน้ำออกก่อน แล้วผมก็จะไปเก็บโฟมเพราะว่าโฟมไปแล้ว เลิกถ่ายรอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บโฟมอ่ะ
อืม ไปเถอะไป
เดี๋ยว ไม่ถ่าย เฮ้ย เอ๊
กำลังได้ฟิลเลยค่ะ
เดี๋ยวผมจะลอยโฟมไป โอ้มาแล้วครับทุกคนพี่น้องประชาชน
ฝนตกสองวัน น้ำ ล้น ท่วมนา
ตก
ทางนี้มันย้อนแสง
เออ ไปเดินไป เดิน ไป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 เร็ว ไปไหนอะ เดี๋ยวจะให้ทายนะว่า ว่าจะ ผมจะมุดน้ำไปอยู่ตรงไหน ในจอกล้องนะครับ
<laughs>
ตากล้องนี้นะ มุมกล้องให้หน่อยครับตากล้อง เห็นอยู่นะ เห็นนะ
เห็น เห็นบ่ มันอยู่ตรงไหนวะ เอ้า <laughs> ขึ้นมาเร็วเลย
เห็นแล้วน้ำ อ๋อเนี่ย
รถไฟวิ่งผ่าน อากาศยามเย็น ไปขึ้นยัง
เราสนุกเลย
พี่หนาวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวอีกวันหนึ่งที่น้ำไม่ยังอุ่นเลย
เออ
อยู่ ไม่ต่อ
อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอ อย่าลืมกดติดตามช่องวัยรุ่นฟาร์มชาแนลนะแล้วก็ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปแล้วช่องวัยรุ่นฟาร์มขอกราบลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย